โยวัสวันนี้วันนี้เราอยู่กันในเกม Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวมือถือ เอฟ พี เอส เหมือนกับ Battlefield บวกกับ Arena Breakout มันจะมีให้เล่น สอง โหมดนะท่านผู้ชมนะอ่าตอนนี้ที่เปิดให้เล่นนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟจีนเนาะโหมดแรกก็คืออ่าโหมดที่เป็นเหมือน Delta Force อ่าไม่ใช่นี่โหมดแบบ Arena Breakout นะกับโหมดที่ สอง แบบ Battlefield นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมันเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะผมจะมาเล่นโหมดแรกแล้วกันนะครับเป็นแบบว่าฟาร์มของหนูท่อแล้วกันนะนี่โคตรเท่ เอาว่าเอาว่าเราโหลดของรอบที่แล้วเราโหลดออกไปยังวะคนดูนะเดี๋ยวดูกระเป๋าเราก่อนนะครับ มันเป็นภาษาจีนนะครับเซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะอืมนี่มีหมดเลยนะอ่าแล้วก็มีสาย ฮิวสายนู่นสายนี่นะครับนี่อันนี้ผมเอาของเข้ามาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม อ่าผมจะเอายาเข้ามาสักหน่อยนะครับก่อนลงนะครับ หนึ่งอัน สองอัน ผ่าตัดสามเลือดสี่ โอเคกระสุนนะครับกระสุน ดูดิ เอาอันนี้ขายปืนนี่มาคนดูเดี๋ยวผมดูกระสุนก่อนนะครับเอาก่อนเอาลงนะ อันนี้สองแปดใช่ไหม โอเคจุดสี่ห้าเอาลงตรงนี้ อ๋อห้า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 หกอันนี้ห้าห้าหกโอเคสองแม็กเอาห้าหกลงสามแม็กนะท่านผู้ชมนะ เอ้ไอพีเก้าสิบอันนี้มันใช้กระสุนอะไรวะคนดูผมกำลังหาอยู่ อ่า พี เก้าสิบนี่น่าจะใช้อันนี้นะอ่าโอเค ตัวนี้นะครับเอามากี่แม็กดีมันมีมาแม็กเดียวว่ะแต่แม็กเดียวก็เหลือแล้วคนดูไปลุยเลยครับ มีเงินอยู่สี่แสนกว่าลุยครับวู้ฮู้ เตรียมตัวลงครับอันนี้โหมดนี้
零号大巴危机起伏，
นี่มันมีโหมดบ้านตรงนี้ด้วยนี่หว่าแต่ผมไม่เอาไม่ถึงว่ะต้องเล่นโหมดนี้ไปก่อนนะครับ
作战小心，确保任务顺利进行，
ไป
我们将密切关注进展。
มันให้แตะอะไรอีกแหละ แค่นี้ก็พอแล้วลูกพี่ กระสุนเนี่ยผมไป reload ใน map เอา ลุยวู้ฮู้ วิธีการโหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะผมแปะไว้ให้นะนะวิธีการโหลดและวิธีการลงนะครับไปโหลดลงมาเล่นกันได้นะครับน้องๆนะนี่ พร้อมครับ เราหมอลงมานะฝั่งนู้นมีฝั่งเรามี attack สองนะครับมันเป็นทีมสามสามนะคนดู บังกะเลสา โตกาโตกาโตกาโตรกาโตรชีโตรตูตูปูซัม
我们即将着陆，
ลงครับลงครับ
快速行动目标，
สวยอ่า
绕完成任务，获取目标奖励，搜寻高价值物资，最后尽快安全撤离。
ลงตรงไหนดี ลงตรงนี้นะไอ้นี่ติ๊กผมต้องติ๊กทางออกใช่ไหม โอเคติ๊กทางออกไว้อันนี้หนึ่งหมื่นนี่มาทางออก เปิดประตู เยอะ
找第一项对象，交战搜索，搞定。
เตรียมลงครับ อันนี้คือเกมมือถือนะมันมีเวอร์ชั่นคอมด้วยนะท่านผู้ชมเวอร์ชันคอมภาพก็สวยนะครับ นี่โหย เอาเรื่องจัดอ่ะนี่ โอ้โหเฮ้ยภาพโคตรใช้ได้คนดูดูดิ เอาว่ะ
高价值物品在这儿，过去看看。
ไปลุย โอ้ภาพสวยจัดเลย run ได้ run ได้ร้อยยี่สิบเฟรมนะคนดูแต่ผมปรับแค่แบบ แค่หกสิบเฟรมนะท่านผู้ชมนะ ไปไปไปเพื่อน
看看这里有什么好东西。
เพื่อนเรามันจะไปหาของฝั่งนู้น โอเค เฮ้ยโยนระเบิดไปเฮ้ยเจอคน สวยสวย นี่ลูกซองเกตเก็บมาก่อนนะครับคนดูกระยา เก็บไม่ได้ไหมเก็บไม่ได้นี่ เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างบนเลย วิ่ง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  เอาว่ะเอาว่ะ เราเปิดเอี้ยวตัวได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมีเสียงยิงกันแถวนี้เลย เราขึ้นตรงมุมไหนนี่ ไปไปไปเพื่อน เฮ้ย stamina ผมหมดนะคนดูนะตอนนี้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้มุมนี้ ต้องมีบัตรผ่านเพื่อน
什么好东西？
เพื่อนมันเข้าไปตรงไหนวะ นู่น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 
这里有高价值物品。
อันนี้ผมหมดแล้ว stamina เดินผมหมดนะครับ นี่
来吧。
โอเคอ้าวเพื่อนเราเก็บไปแล้ว เฮ้ย โคตรเดือดข้างในเพื่อนเราเข้ามาน่ะ เนี่ยแดงๆนี่ได้ยินเสียงยิง สวยแตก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 ดาวดาวดาว อันนี้มันรอยิงเพื่อนเราจัดๆเลยนะคนดู เอาดีเอาดีสวยสวยแตกสาม แม่งมันมาเอาของเหมือนกันนี่ว่าแถวนี้ เปิดกล่องครับ
高价值物品在这儿，过去看看。
เก็บเลยกระสุนมันเนี่ยจำเป็นอยู่ กระเป๋ามันเก็บไปได้ไหมโอเค ยาสอง เกราะ ปืนผมโดมันไม่ได้นะมันต้องเก็บไปอย่างเดียวนะ ใช้ยาก่อน ในโหมดนี้ก็จะสนุกอยู่นะโหมดนี้เหมือน Arena Breakout แหละคนดู ไหนเพื่อนเรา มันอยู่ข้างล่างเหรอกล่อง กล่องมันอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ นี่กล่องมันอยู่ข้างล่างคนดู โอ้ไม่ใช่มันอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้ว นี่ อ๋อเพื่อนเราโดไปแล้วเอ้ย โดไปแล้วก็ไม่บอก เฮ้ยมีเสียงมีเสียง เสียงคนนะแถวนี้ ลงไปก่อนนะครับตอนนี้ <coughs> ของในตู้เซฟก็ดีอยู่นะฮะ แต่ผมว่ากระสุนปืนมันน้อยเกินไปหน่อยวะคนดู เฮ้ย เฮ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ สวยยิงขาก่อน โอเค เก็บครับเก็บครับ ยี่ห้าเจ็ดสิบเจ็ดผมมีอยู่แล้ว ยิงยาเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ยานี่ก็ต้องยิงยาเรื่อยๆแต่เราเป็นสายหมออยู่แล้วเรายิงยาเรื่อยๆเรื่อยๆได้อยู่ มีทางออกสามร้อยกว่าเพื่อนเราน่าจะไปดูของอยู่นะแต่ตอนนี้กระสุนผมไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ ต้องรอยิงกับคนอื่นเอา เปลี่ยนกระสุนกันครับ สวยตายตายตาย ตามของ เจ็ดสิบสองกระสุนเยอะอยู่นะเนี่ย เอฟโอเคเฮ้ยทำไมมันมีแต่เครื่องเจียร์อะไรนี่วะ เอไป เนี่ยฟาร์มได้แต่อะไรอย่างนี้นะเบื่อจริง ว้าวอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้จะเป็นเติมกระสุนไหมอ๋อไม่ใช่หาของ เอาไว้ไปขายนะพวกนี้ สายฟาร์มสายฟาร์ม ผมต้องขึ้นเขาไปออกกันนะมุมนั้นนะ โอ้แต่ภาพโคตรสวยอ่ะอันนี้คือปรับภาพเฮ้ยคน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  สวยสวยตายตายตาย ดูดิ เฮ้ย กระสุนหมดกระสุนหมด ไปดีกว่าคนดูไม่มีกระสุนหรอก กระสุนผมหมดนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ เออเอากระสุนมันน้อยเกินว่ะ เอากระสุนมาน้อยเกิน <laughs> พอพอมันเอากระสุนมาน้อยเกินปุ๊บแล้วเวลาผมต้องฟาร์มเจอกับบอทเยอะๆแล้วผมสู้ไม่ไหวนะครับ เฮ้ยแต่แบบลื่นนะครับอันนี้ run ได้เก้าสิบเฟรมจริงๆ run ได้ร้อยยี่นะถ้าผมปรับภาพต่ำกว่านี้ เย้ โอเคนี่ก็ลื่นแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วนะ ดูก่อนใช้ยาดิ ลงยาแก้ปวดได้ไหมวะ ร้อยหกสิบครับไป กระสุนผมมีนิดเดียวนะตอนนี้ น่าจะเอาลงมาเยอะกว่านี้รอบหน้าจะต้องเอาลงมาเยอะกว่านี้นะครับ ดูแมปดิ
从这儿撤，咱们走。
มันไปข้างๆได้นี่หว่าเพื่อนไปไหนล่ะ เพื่อนเรามันเออไปไหน ไปข้างๆได้นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย แต่จริงผมผมควรเข้าไปฟาร์มอะไรแถวนี้ก่อนนะ เอ๊ะเพื่อนเรายิงเฮ้ย <laughs> อะไรอะบอมอะไรมาจากไหนอะบอมมาจากไหนเมื่อกี้ ยังไงยังไง เฮ้ย สวยครับโอ้ยหนีทันพอดียูฮู แม่งบอมมาจากไหนมาคุณดูบอมมาอย่างนี้เมื่อกี้นี่ฉากหัวเพื่อนผมไปเลยนะฮะ อะไรอ่ะ โอเค นี่เอาของออกนะครับสวย เย้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเสร็จแล้วอืม
交易行已开放出售物资，
นี่ level up นะครับ
你可以在这里以 更高的价格卖出物资。
very good อ่าอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อสอนเราขายทอดตลาดโอ้แปดหมื่นเลยเหรอ ใช่เฮก เดี๋ยวเราจะซ่อมเกราะไงนี่รูปซ่อมเกราะนะฮะท่านผู้ชมนะโอเค เราซ่อมแซมมันได้นะครับ นี่ซื้อกระสุนนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวอันนี้ผมไม่เอาดีกว่า พี เก้าสิบ นี่เอาสลับออกดีกว่าปืนไม่มีลำกล้องนะ เนี่ยใส่อันนี้เข้ามาดีกว่า ปึ๊บโอ้โห กระสุนดีๆมีเต็มเลย เย่ หกพันกว่า ซื้อยังวะ ไหน สี่ห้า เย่ เดี๋ยวเรื่องผมไปซื้อของก่อนนะ สองร้อยนัดโอเคเจ็ดพัน เอา ซื้อยังวะเมื่อกี้นี้ กระสุนมายัง อ๋อนี่ไงมาละเออ เอาไปหลายๆแม็กเลยนะคนดู ปืนขอใช้ไทยเดียวกันดีกว่านะ โอเค นี่ใส่ก่อน ปืนผมยังไม่แตกตรงนี้โอเคเกราะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เอายาลงไปนะเหมือนเดิม ยาลงไปหนึ่ง เต็บซิลโนตรึง ถุงยาดาอะไรดา อันนี้เอาลงไปสองดีกว่าคนดูนะ โอเค นี่ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Delta Force Hawk Ops Mobile นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะวิธีการโหลดแล้วก็สมัครอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง